ครับก็สวัสดีเด้อนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของสายเมืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็พามา จวดอยู่แถวๆ อ่าคลองบางเดชะนะครับ เกือบเกือบตัวเมืองปราจีนเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม วันนี้ผมก็ ว่าจะพามาเฝ้าปลาชะโดนะครับ ลองดูนะครับผม นะไม่ได้ยิงปลาชะโดนานแล้วเนาะแต่ลองเข้ามาดูนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณหลายๆขออยู่ดีแม่ของผมพ้องครับผมนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมพิเศษนะครับ ผม นี่ครับ เปิดตาสติกเกอร์ใหม่พี่น้องนี่ครับ ผมสติกเกอร์ใหม่นะครับ ผม นี่แล้วก็ถังใหม่เปิดตาถังใหม่นะครับ ผม เพราะว่าที่จริงแล้วผมก็เอาออกหมายครั้งนึงแล้วแหละแต่ว่าครั้งแรกนะผมเอาไปดักหนูนะครับ ผมและนี่ก็คือครั้งแรกของการ อ่าเปิดตาสติกเกอร์ ยิงปลาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือคือออกมายิงปลานะครับ ผม โอ้งามแห้งนะครับ ผมสำหรับร้านที่ผมทำสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้เด้อพี่น้องเผื่อพี่น้องท่านไหนอยากได้นะราคาถูกด้วยนะครับ ผมไม่ได้แพงเลยนะครับ นี่ ราคา แล้วก็ นี่นะครับสติกเกอร์ร้าน เอ่อเข้าไปในเพจนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าสติกเกอร์นะครับ นี่นี่ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็รูปโปรไฟล์ของน้าของน้าท่านไว้ให้นะครับ ผมแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อความสะดวกเนาะนะครับผม แล้วก็ถังใหม่ของผมสามสิบสองลิตรเด้อพี่น้องนี่พอดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ผม สีดำโอ้สวยสวยงามนะครับ ผมฝาก็เหมือนเดิมครับ ฝาช่างท็อปราชบุรีนะครับ ผม อ่าผมเอ่อเห็นน้าๆหลาย ๆ ท่าน อ่าคอมเมนต์มาถามเยอะมากนะครับ ว่าน้าตัด ตัด ยางเท่าไหร่นะครับ ยางอะไรนะครับ ยางที่ผมใช้นี่จะเป็นยางแปซิฟิกเด้อพี่เนาะนะครับ ของน้าโด่งสายกัดเนาะ นะครับ เป็นสิบสี่รูสามนะ แต่เส้นนี้ผมตัดยี่สิบเอ็ดเนาะเส้นนี้ตัดยี่สิบเอ็ดจะตึงพอดีเลยครับ ปีกผมนี่สี่สิบห้าเด้อ นะครับ แต่ว่าตรงนี้มาถึงตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ นี่ ปีกสี่สิบห้าตัดยี่สิบเอ็ดครับเนี่ยตึงพอดี สิบสี่รูสามนะครับ แปซิฟิกนะครับ ทิ้งปลายทิ้งปลายของผมนี่ สี่สิบเด้อพี่น้องทิ้งปลายนี่สี่สิบ ลูกดอก ลูกดอกช่างหนูพุกนะครับผม เป็นลูกดอกของ อ่าช่างของ ช่างหนูพุกนะครับนี่ แล้วก็สายสาย พี อี ที่ใช้ผมใช้ร้อยปอนด์นะครับวันนี้เนาะ นะครับไม่มันมันมันเป็นคลอง ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใช่แม่น้ำถ้าเป็นแม่น้ำผมจะใช้สองร้อยปอนด์เลยนะครับ คือยิงแล้วก็ ดึงสวนเลยนะครับลากเลยเยอะกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคลองนี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ ถ้าตัวใหญ่จริงๆเราก็ปล่อยก่อนเดี๋ยวค่อยดึงกลับนะครับ โอ้ถ้าเรายิงโดนแล้วเราปล่อยไปก่อนโอกาสได้ตัวสูงครับ แต่ถ้าในแม่น้ำเนี่ย น้ำมันลึกนะครับแล้วก็ไม่กล้าลงด้วยแหละ <laughs> ก็ยิงแล้วดึงสวนอย่างเดียวครับได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน เน้นจุดตายไว้ครับเวลาลงแม่น้ำ แล้วก็เออนี่นะครับผมแว่นตาปราณเอกนะครับผมเป็นแว่นตาออโต้เด้อพี่น้องผมใส่ออกคลิปตลอดนะครับใช้ดีแน่นอนครับผม เดี๋ยวถ้าใครสนใจแว่นตาก็ทักไปหาน้าเอกคนบนดอยได้เลยนะครับหรือแบงค์ไอผม อ่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับถ้าใครสนใจเนาะ ตอนนี้ผมก็นั่งก่อไฟพี่น้องเอ้ยมาเมื่อเช้าโคตรเย็นเลยครับอากาศเย็นมากครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันมันจะเย็นขนาดนี้อยู่ดีๆก็ร้อนอยู่อยู่อยู่ดีๆก็เย็นรวบลงมาเลยนะครับ แบบเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าปลาจะลอยดีหรือเปล่า เดี๋ยวคอยมาลุ้นมาติดตามกันครับว่าจะหมานไหม ไปครับผม ภาพหมายครับผม ไม่ได้มานานเนาะนะครับ น้ำใสอยู่นะครับแต่ไม่ได้ แต่มองไม่เห็นพื้นเท่าไหร่เนาะ ปลาไม่ลอยเลยพี่น้องนะครับ ก็เลยมาเลาะดู ดูน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คดูน้ำหวานว่าอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับนั่นหลังแรกเจอแล้วพี่น้องนั่น นั่นครับ โอ้ นึกว่าจะล้างบอแมนเด้อ อุ้ยเต็ม โอ้ เต็มเลย แถว รายการครับ ลังใหญ่ ที่แรกผมเบิ่งส่งคือยังมันสิ สิห้างมันบ่ห้าง โอ้โหเต็มเปี้ย ตัวใหญ่หรือตัวเล็กดูก่อน ดูก่อนครับตัวใหญ่หรือตัวเล็ก <laughs> โอ้ใครกำลังกินตัวนี่ โอ้เยอะเยอะเลยตัว โอ้ใครกำลังกินได้ครับนี่นี่ แก้วครับผม เยอะ อยู่ใกล้คอ ปลา ตัวที่สอง ไปกินดิมาดูต้นเดิมครับ บางขามโอ้แต่น้ำขุ่นพี่น้องจะเห็นไหมเนาะ ลองดูเผื่อได้ยิง เอา อืม ตัวงามครับ งามเลยตัวนี้ เห็นแต่ปาก อื้ออื้อ อือ เห็นแต่ปาก อืมอ่า อือฮะ น้องข้างอีก อ่าแล้ว นี่ครับ โอ้โหกลางเป๊ะ โอ้หมันคือเขาเต็มแรก อืม ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว อือนี่แต้มที่สองโอ้กลางเป๊ะ อ่า อึ๊บ นี่โอ้ ข้าวสวยกลาง แก้ว พี่น้องตัวนี้ พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูตัวนี้ใหญ่กว่าหมู เอาตัวใหญ่ที่สุด ตัวใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้ นอกเลย บนนี้นะครับบนนี้บนนี้ บนนี้ครับบนนี้ จ่าฝูงอยู่นี่ได้มันเลยบนนี้ป่ะพี่น้องบอกจ่าฝูงอยู่นี่มันเลยบนนี้ครับ เปลี่ยนลูกดอกเปลี่ยนลูกดอก ลูกดอกมาไหม เปลี่ยนลูกดอกมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกดอกมาไหม ดูจ่าฝูงมันอยู่นี่มันเป็น ขาด ขาด ไม่ ขาดยังขาด เออบ่ได้ฮะเฮ้ย อืม อืม โอ้โห ยิงทีไรติดทุกทีเลยพี่น้องเอ้ย หลากไม้เลย เงี้ยงเดียวเลย โอ้แต่ว่ามันเงี้ยงเหี่ยวนี่เพชร สองแต้มครับมึงนี่ เจ้า ตัวนี้ใหญ่ ลองดูตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่า ดูบน โอ้พัน ดูพันมานี่ โอ้มีใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์กำลังกิน แต่อ้วนตัวนี้ ครับ ข้าวสวยกลางเป๊ะ อือตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้โหใหญ่มาเลย กำลังกิน นะครับผม เดี๋ยวเอาให้มันได้สิบแต้มแล้วเขาจึงมือครับ ตอนนี้แต้มที่เท่าไหร่แล้ววะ สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเอาอีกสองตัวอีกสองตัวอีกสองแต้มครับ ตัวสวยเลยพี่น้อง ช่อนตัวสวยเลยครับ จะมาเข้าท่อเพิ่นนะ อืม เรียบร้อยครับ โอ้น้ำคุณเลยบาด อืม ส่องสุบลึบอยู่นี่ มันนี้ โอ้มันตอบมันเตรียมที่เขาทอครับนี่ <laughs> กูจั่วไปอยู่นี่แหละ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวบักใจเลยครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่พี่น้องอืมเอาแต้มนี้พอเลยเด้อ <laughs> แต้มนี้พอครับกลับบ้านเรา อืมแต้มสุดท้ายพอแล้ว ใหญ่อยู่ตัวนี้ เออโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ เอาถือว่าแต้มนี้เป็นแต้มสุดท้ายแล้วกันนะครับสิบตัวพอดีโอเคไปครับผม กลับบ้าน โอ้เยอะครับ ถ้านั่งยิงอ่ะโอ้ได้ยิงตลอดนะเนี่ยถ้านั่งตรงนี้มันจะมาให้ยิงตลอดมันจะเข้ามาในท่อเนี่ยครับใต้ท่อเนี่ย ไปครับกลับบ้านพอแล้วไม่ไหว เอานะครับมาถึงบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมที่นี่สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับว่าสิพาไปเบิ่งปลาชะโดไม้เด็ด เข้าอ่ะอยู่ปราจีนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพิษแผดครับผม ที่นี่ ตอนเขาขึ้นไปที่แรกเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ออกมากันนะครับบัดที่นี้เจ้าของหน้าเพิ่นนั่นออกมามาสูบน้ำใส่เขานะครับบัดที่นี้เพิ่นก็ลกหญ้าเขายางเลาะไปเลาะมาอยู่นั่นนะครับบัดนี้เพิ่นมันมันตื่นมันตื่นแล้วมัน อ่าบ่มาเลยครับเห็นจิบเที่ยเดียวแล้วเพิ่นก็เงียบไปเลยเนาะมันมีคนกวนนะครับบัดที่นี้ผมเลยตัดสินใจอันออกจากไม้อันมาประมาณสิบโมงนะครับไปแวะแวะเบิ่งอันเช็คเบิ่งน้ำหวานนะครับผมว่าเป็นจังไดเนี่ยก็โอ้ขอท้ายด้วยครับนี่ แน่นเลยครับ เต็มเปี้ยนะครับ ผมปิดตาดีนะครับ แต่ว่าทันถ่ายจังน้อยเพิ่นก็สิห่างแล้วนะผมผมซ่อมเบิ่งนะครับ ว่าใกล้ใกล้แล้วนะอันคือลูกสุดนี้ออกเบิดก็คือสิเปลี่ยนห่างเลยนะครับ ผมก็คือมันสิเปลี่ยนไอ้ฤดูแล้วเนาะใกล้สิเบิดหน้าหนาวแล้วเพิ่นก็เลย ใกล้สิเข้าสู่ฤดูกาลล่าผึ้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซ่อมเบิ่งแล้วนะครับ อ่าจักหน่อยหันดอกไม้ อ่าบาน จักหน่อยก็คือสิ โอ้จังเลยครับ เข้าหน้าแล้งแล้วก็สิ พาไปหา เลาะตีเผิงเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้กับหมานคือเก่านะครับ ออกจากอ่าป่าป่าผึ่งมานะครับ ผมก็เลยไปแวะบางขามนะครับโอ้ยหมายบางขาม จวนเลยครับหมาน หลายครับหลายอย่างนะครับใส่ กำลังกินนี่แหละครับ แต่ว่า อู้หลาย อันนี้ผมคือตั้งใจยิ่งเอาซิปตัวเนาะตั้งใจเอาซิปตัวนะครับซิปตัวแล้วก็มาเลยนะครับเนี่ย ใส่กำลังกินนะครับอ้วนตับเลย ป่านนี้คล้องมันขาดบ้างแล้วมันกับคอนกันนี่แหละครับบ่ไปใส่ นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้กับหมาในเก่านะครับ ผมไปเปิดตาสติ๊กเกอร์ไม่เด้อพี่น้องนี่นะครับ ผม สติ๊กเกอร์อยู่กินอินดี้นะครับ ผมนี่นะครับ อ่า ร้านที่ผม ให้เพิ่นเฮ็ดให้ก็คือไอ้ ร้านนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นไอ้รูปไปให้นะแปะลิงก์ไปให้นะครับ ผมร้านสติ๊กเกอร์นะครับ ผม อันนี้คือ ผมออกแบบผมออกแบบของผมเองแหละแล้วผมก็ส่งไป ให้เพิ่นนะครับ แล้วก็บอกว่าเอารูปหนูเอารูปเพิงเอารูปปลาใส่ให้นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้ประมาณนี้นะครับโอ้งามยอดเป็นสติ๊กเกอร์กันน้ำเด้อพี่น้องนี่นะครับ ผม สำหรับร้านสติ๊กเกอร์ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดอ่า สติ๊กเกอร์ของเจ้าของเองนะครับไว้แปะถังหรือว่าไว้แปะรถแปะหยังนะครับ ทักเข้าไปหาเพิ่นได้ครับ ร้านสติ๊กเกอร์นะครับฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับ ผมเนาะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีอย่างมากมายขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเวลาออกไม้ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ